สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับผมบนช่อง YouTube นะครับช่อง FaithThaiStory ครับช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้นะครับผมจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับกำเนิดพระสมเด็จวัดระฆังนะครับซึ่งถือว่าเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องในยุคปัจจุบันเลยนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะนึกถึงเรื่องราวของพระคาถาชินบัญชรนะครับแล้วก็อีกเรื่องราวหนึ่งก็คือเกี่ยวกับวัตถุมงคล นั่นก็คือพระสมเด็จวัดระฆังนั่นเอง พระสมเด็จวัดระฆังนั้นนะครับได้สันนิษฐานว่าสร้างมามากกว่า100กว่าปีแล้วนะครับซึ่งเป็นพระที่สร้างขึ้นณวัดระฆังโฆสิตารามด้วยความวิริยะอุตสาหะของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีนะครับซึ่งท่านก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดระฆังแห่งนี้นั่นเอง ความนิยมของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับยังไม่เสื่อมคลายเลยนะครับจากนักนิยมพระเครื่องทุกระดับ ต่างก็มีความหวังว่าสักวันเนี่ย จะขอมีโอกาสเป็นเจ้าของสักองค์หนึ่งนะครับแม้ราคาปัจจุบันนี้นะครับจะสูงถึงหลักล้านนะครับแล้วก็หลายสิบล้านก็มีนะครับจนกลายเป็นวิญญาณปรารถนาของนักนิยมพระเครื่องตลอดมา มีเรื่องราวกล่าวกันว่าพระสมเด็จนะครับก็คือจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเป็นวิญญาณปรารถนาของมหาชนนักนิยมพระเครื่องทุกระดับต่างขวนขวายหาทางที่จะเป็นเจ้าของมาให้ได้สักองค์หนึ่งในชีวิตนี้ทว่าในปัจจุบันนี้นะครับความหายากและความสูงค่าสูงราคาทำให้พระสมเด็จเปรียบเสมือนดวงดาวที่ระยิบระยับอยู่บนฟากฟ้าที่นักเลงพระผู้มีความปรารถนาเนี่ยได้แต่แหงนหน้ามองนะครับ อันแรงกล้านะครับแต่มิอาจที่จะเก็บมาไว้กับตัวได้ ก่อนที่จะกล่าวเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมจะขอ กล่าวเรื่องราวของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีแบบคร่าวๆก่อนนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเนี่ยท่านถือกำเนิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 นะครับในช่วงรุ่งอรุณนะครับในรัชสมัยของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองนะครับ เมื่อถือกำเนิดมาแล้วนะครับท่านมีร่างกายที่ค่อนข้างเล็กนะครับโยมมารดาจึงให้นามท่านว่าโตนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับแก่บุตรชายโยมมารดาเนี่ยได้ย้ายมาทำการค้าขายอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็เมื่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โตเนี่ยมีอายุได้ 12 ปีโยมมารดาได้นำไปบรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดสังเวช มีพระบวรวิริยะเถระเป็นพระอุปัชฌาย์ได้เล่าเรียน ปริยัตินะครับในสำนักวัดสังเวชและวัดอินทรวิหารจนแตกฉาน และท่านก็ได้ทำการอุปสมบทเป็นนาคหลวงนะครับในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เจริญในธรรมจนได้เป็นพระธรรมกิติ พระเทพกวี และสมเด็จพระพุฒาจารย์อเนกสถานปรีชา ครองวัดระฆังโฆสิตารามจนกระทั่งมรณภาพเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 สิริรวมอายุนะครับท่านก็มีอายุได้ 85 ปีนะครับ 65 พรรษาสำหรับเรื่องราวอภิญญาจิตนะครับของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนั้นก็มีเรื่องราวมากมายนะครับก็มีตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเรื่องราวของการรู้หวยนะครับเรื่องราวของหวยกับคนไทยเนี่ยก็มีมานานแล้วนะครับแล้วก็มักจะให้พระใบ้หวยเนี่ยมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระพุฒาจารย์โตแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกว่าหวยกอขอนะครับ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตเนี่ยก็ ท่านเนี่ยก็ไม่ได้ใบ้หวยอะไรนะครับเพียงแต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็กล่าวขานกันไปนะครับว่าท่านเนี่ยมักจะใบ้หวยทำให้คนถูกหวยซึ่งจริงๆแล้วนะครับชาวบ้านเนี่ยก็มักไปตีหวยกันเองนะครับดังเช่นกรณีหนึ่งนะครับเมื่อครั้งที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับได้ทำการซื้อแตงโมนะครับที่จวนจะเน่าเนี่ยจาก พ่อค้าและแม่ค้านะครับซึ่งเป็นสามีภรรยากันนะครับซึ่งก็ซื้อหมดทั้งเรือเลยนะครับทีนี้ท่านเห็นว่ามันใกล้จะเน่าแล้วนะครับท่านก็เลยให้นำแตงโมนั้นนะครับเททิ้งน้ำทั้งหมดเลยนะครับวันนั้นเนี่ยมีประชาชนสองฝากฝั่งแม่น้ำเนี่ย ก็ร่ำลือว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตได้ซื้อแตงโมแล้วก็ทิ้งน้ำ คนที่ คิดเรื่องหวยนะครับก็พากันแทงหวยนะครับก็คือ ตีหวยนั่นเองนะครับก็ ตีหวยเป็นตอเรือจ้างนะครับวันนั้นก็ปรากฏว่าออกตอเรือจ้างทั้งเช้าและบ่ายนะครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับการออกหวยสมัยก่อนเนี่ยผมก็ไม่ทราบนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องราวนี้นะครับคือเป็นการออกแบบตัวอักษรนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปศึกษาดูเรื่องราวประวัติศาสตร์หวยแล้วกันนะครับทีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องอภิญญาของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต ครั้งหนึ่งนะครับท่านได้รับนิมนต์เนี่ยไปเทศนาต้องข้ามทะเลไปในปากอ่าวแถวเพชรบุรี พอดีตอนนั้นนะครับเกิดลมพายุพัดนะครับทะเลก็มีคลื่นนะครับคนแจวเนี่ยแจวเรือก็ เหมือนจะสิ้นสตินะครับเพราะว่ากลัวจะเกิดอุบัติเหตุ ตอนนั้นนะครับสมเด็จพระพุฒาจารย์โตก็เลยปลอบใจว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะช่วยแจวเรือไปเองกล่าวจบนะครับท่านก็เอาพัดของท่านเนี่ยขึ้นมาโบกไปมาที่หัวเรือปรากฏว่าคลื่นลูกโตๆนะครับเหล่านั้นก็แตกออกสองข้างเว้นช่วงกลางเอาไว้นะครับก็เป็น น้ำอันราบเรียบนะครับจนกระทั่งเนี่ยท่านเดินทางมาถึงจุดหมายนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราว ปาฏิหาริย์อภิญญาของท่านนะครับและก็อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านก็กำลังเทศนานะครับจู่ๆท่านก็ยกพัดขึ้นมาแล้วก็ปัดไปทางซ้ายปัดไปทางขวาทีนี้พอมีคนถามท่านท่านก็บอกว่า ไฟไหม้จ้ะช่วยเขาดับไฟไฟไม่แรงซะด้วยสินะครับทีนี้ผู้ได้ฟังก็จดวันเดือนปีวันที่ถามท่านนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบดูว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดจริงหรือเปล่านะครับปรากฏว่าก็มีเหตุการณ์ไฟไหม้เกิดจริงๆนะครับวันนั้นก็ปรากฏว่ามีลมพัดนะครับเปลี่ยนทิศทางทำให้เกิดเพลิงไหม้เนี่ยก็สงบลง และอีกเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับการที่ท่านเป็นพระที่ไม่ยึดติดในตำแหน่งนะครับยศถาบรรดาศักดิ์นะครับเมื่อครั้งที่ท่านเนี่ยได้ไปช่วยเด็กแจวเรือนะครับก็คือช่วยเข็นเรือนะครับตอนนั้นเรือติดนะครับทีนี้ชาวบ้านนะครับก็เห็นแล้วก็บอกว่าสมเด็จเข็นเรือนะครับก็ลองตะโกนมานะครับอันหมายถึงว่าท่านทำสิ่งที่ไม่คู่ควรกับตำแหน่งของพระราชาคณะนะครับแต่ท่านก็กลับร้องกลับมานะครับว่าเปล่าจ้าขรัวโตเข็นเรือจ้าสมเด็จท่านอยู่บนเรือโน่น โน่นไงพัดยศโน่นแหละสมเด็จนะครับหมายถึงว่าท่านก็มีพัดยศของท่านเนี่ยอยู่บนเรือนะครับแต่ตัวท่านเองนั้นลงมาเข็นเรือนั่นเองนะครับท่านก็ไม่ยึดติดในยศถาบรรดาศักดิ์นั่นเอง แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับสุนัขนะครับที่มานอนทับจีวรของท่านท่านก็ไม่ไล่มันไปนะครับแต่รอให้มันตื่นแล้วจึงเอาผ้าเนี่ยมาคลองแสดงเห็นว่าท่านนั้นละสักกายทิฏฐิหรือการยึดติดยึดถือตัวตนนะครับมองเห็นว่าที่แท้แล้วมนุษย์และสัตว์ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดนะครับล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันทั้งสิ้น สำหรับเรื่องราวการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนะครับได้เกิดขึ้นเมื่อครั้งที่ท่านได้กลับจากกำแพงเพชรนะครับ ซึ่งตอนนั้นท่านได้อ่านจารึกนะครับซึ่งก็แปลออกมาแล้วเนี่ยจึงได้พบกับความมหัศจรรย์นะครับของการสร้างพระเครื่องในยุคโบราณ ท่านก็ได้ทำผงวิเศษนะครับโดยการใช้วิธีการลบผงบนกระดานชนวน โดยการเรียกสูตรนามสนธิจนครบนะครับลบแล้วเขียนใหม่นะครับเรียกกันว่าลบถม กำกับด้วยพลังจิตทุกขั้นตอนจนกลายเป็นผงนะครับที่เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณและทรงอิทธิฤทธิ์นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับท่านก็ได้เก็บรวบรวมเกสรดอกไม้ จากดอกไม้แห้งและพวงมาลัยที่บูชาพระทั้งในกุฏิของท่านและในพระอุโบสถวัดระฆัง แล้วก็มีว่านและของมงคลต่างๆนะครับที่ท่านได้ มาในระหว่างธุดงค์ผสมกับข้าวปากบาตรที่ท่านได้ทำการแบ่งบูชาพระพุทธด้วย ท่านเจ้าคุณธรรมถาวรศิษย์ใกล้ชิดสมัยเมื่อเป็นสามเณรได้เล่าว่า ท่านได้ให้เอาปูนหอยสีขาวผสมกับวัสดุต่างๆแล้วเอาลงโขลกในครกนะครับผสมกับน้ำอ้อยและน้ำมันตังอิ้วจนเหนียวได้ที่จึงนำมากดในแม่พิมพ์นำไปตากแห้งไว้ในกระด้งนะครับเป็นข่าวๆไป เมื่อพระแห้งดีแล้วจึงเก็บรวบรวมใส่หีบไม้นำไปไว้ในพระอุโบสถให้พระและเณรเนี่ยสวดปาฏิโมกข์และเจริญพระพุทธมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นช่วยปลุกเสกจากนั้นจึงนำมาอธิษฐานด้วยฤทธิ์ของการเจริญวิปัสสนาจนถึงอภิญญา เมื่อท่านปลุกเสกจนดีแล้วนะครับจึงนำมาแจกให้กับผู้ที่เห็นสมควร ไม่ได้แจกเป็นของชำร่วยแต่อย่างใดผู้ใดที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมก็จะมอบให้ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเชื้อพระวงศ์หรือขุนนางข้าราชการหรือคนเข็นใจ ล้วนอยู่ในข่ายที่ท่านจะมอบให้ทั้งสิ้นนะครับอย่างเสมอหน้ากัน ใครได้ไปก็เล่าลือกันว่ามีอภินิหารดีจึงมีผู้มาขอพระนะครับกับท่านเนี่ยแต่ท่านก็ไม่ได้แจกอย่างฟุ่มเฟือย แม่ค้ารายหนึ่งนะครับเรียกท่านว่าหลวงพี่โตได้มาขอพระสมเด็จไปทำการค้าขายท่านหยิบให้แล้วก็สั่งว่า รวยแล้วอย่ากลับมาหาฉันอีกนะฉันไม่ชอบเศรษฐีแม่ค้าคนนั้นนะครับก็ร่ำรวยในเวลาต่อมาแต่ไม่กล้ามากราบนมัสการท่านนะครับก็ให้แต่ลูกหลานเนี่ยนำของนะครับมาถวายท่านนำอาหารภัตตาหารต่างๆมาถวายท่านนะครับทีนี้เมื่อมีคนตำหนิว่าทำไมไม่ไปกราบนมัสการท่านเจ้าคุณเลยแม่ค้าก็ตอบว่าไปไม่ได้หลวงพี่โตท่านปากศักดิ์สิทธิ์นักท่านห้ามไปหาก็ต้องไม่ไปเดี๋ยวจะเดือดร้อน เรื่องราวความสำคัญนะครับของพระสมเด็จวัดระฆังนะครับก็มีอยู่หลายประการนะครับ ก็คือจำนวนการสร้างนั้นจะสร้างน้อยนะครับเพราะสมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับเป็นผู้ควบคุมการสร้างอย่างใกล้ชิดนะครับผ่านมือท่านทุกองค์ แล้วท่านก็สร้างด้วยจิตอันเปี่ยมด้วยเมตตาไม่ได้หวังในความมีชื่อเสียงนะครับหรืออวดอ้างตัวตน แล้วก็ปลุกเสกด้วยอภิญญาจิตนะครับซึ่งก็เป็นอภิญญาจิตที่ท่านเนี่ยได้ร่ำเรียนมานะครับตลอดระยะเวลาที่ท่านครองสมณเพศนั่นเองนะครับผู้คนที่นำไปติดตัวเนี่ยก็หวังให้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆนะครับและเป็นพุทธานุสติให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็เป็นพระที่มีความงดงามนะครับครบทั้งพิมพ์ทรงแล้วก็เนื้อหาสาระอันเปี่ยมไปด้วยศิลปะแล้วก็มีอายุเนี่ย100 กว่าปีเลยทีเดียวในปัจจุบันนี้นะครับถือว่าเป็นวัตถุโบราณอันล้ำค่านั่นเองนะครับสำหรับเรื่องราวราคาเช่าบูชานั้นนะครับก็เท่าที่ทราบมานะครับก็มีราคาถึงหลักล้านนะครับแล้วก็หลายสิบล้านด้วยนะครับแต่ก็ยังมีผู้คนเนี่ยพวกที่เป็นมหาเศรษฐีนะครับหรือเป็นเศรษฐีเนี่ย มักจะหาทางมาเป็นเจ้าของให้ได้นะครับแต่ก็ปรากฏว่ามีของเก๊ของปลอมก็มีจำนวนมากเช่นกันนะครับแต่ก็ยังมีผู้คนเนี่ยพยายามที่จะเสาะแสวงหามาเป็นเจ้าของอยู่นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่เปรียบเหมือนดั่งจักรพรรดิ ของพระเครื่องวัตถุมงคลในปัจจุบันนี้เลยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ ของเก๊ของปลอมนี่ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ใช่นักสะสมพระเครื่องนะครับท่านใดที่บูชากันไปเนี่ยก็ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วกันนะครับก็อยู่ที่ ความมั่นใจของตัวเองนะครับบางคนเนี่ยถือของแท้อยู่ดีๆนะครับไปเจอคนกล่าวว่าของปลอมเนี่ยก็จิตตกนะครับก็ถือว่าให้ท่านเนี่ยมีพระอะไรก็ให้ถือเป็นพุทธานุสตินะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจไปก็แล้วกันก็เพียงพอแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับพระสมเด็จเพียงคร่าวๆนะครับของวัดระฆังก็มีเพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้านะครับผมก็จะนำเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับครูบาอาจารย์นะครับเกี่ยวกับพุทธประวัตินะครับเกี่ยวกับพระเครื่องก็มีนะครับก็จะมีเรื่องราวมาท่านได้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับสามารถกดติดตามผมได้นะครับที่ช่องบน YouTube ช่องนี้นะครับช่อง FaithThaiStory ครับ โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ